วันนี้นะครับพามาชมปลาทับทิมปลานิลในบ่อผมนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเป็นบ่อเป็นขุดไปเป็นหินกรวดนะครับน้ำก็ค่อนข้างเย็นแหละนะครับแต่ว่าปกติน้ำมันจะล้นขึ้นไปนะครับโน่นไปถึงขอบตรงนู้นนะครับทีนี้ช่วงนี้น้ำเริ่มลงแล้วนะครับหลังจากหน้าฝนมาปกติจะลงอย่างเงี้ย นะครับช่วงทั้งปีเนี่ยก็จะยุบลงไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่แห้งนะครับมันเหมือนมันซึมออกจากตาหินมานะ เป็นบ่อที่ขุดธรรมชาตินะครับเป็นหินกรวดแบบนี้นะครับน้ำจะซึมออกมาผมก็เลยเอาปลาทับทิมปลานิลปลาตะเพียนมาปล่อยไว้นะครับนี่ผมซูมกล้องให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะมาให้อาหารนะครับก็น้ำไม่เน่านะครับวิธีของผมเนี่ยต่อให้บ่อเนี่ยบ่อแคบแค่นี้เนี่ย นะครับมันก็ไม่เน่านะครับมันมีผักบุ้งอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเดือนหนึ่งก็3ขวดนะครับขวดละ1 ลิตรครึ่งนะครับนะแล้วผมไม่ได้ให้อาหารเม็ดนะครับแล้วไม่ได้ให้หัวอาหารที่เป็น นะครับมีเป็นอาหารเม็ดเลยนะครับพวกนั้นจะมีไขมันอะไรเงี้ย ผมให้เป็นพวกผลไม้นะครับแล้วก็ปล่อยผักบุ้งไว้อย่างนั้นนะครับเขาก็จะกินผักบุ้งไปวันๆนะครับเนี่ยกินผักบุ้งไปนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วก็มะละกอสุกสวนที่ผมปลูกบางทีมันช้ำอย่างเงี้ยครับเนี่ย ครับผมก็จะเอามาผมจะหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้นะแล้วก็เอามานะครับผักอะไรต่างๆที่มันเหลือเนี่ยผมก็จะหั่นแว่นมาอย่างเงี้ยมะละกอมันช้ำผิวเป็นแอนแทรคโนสอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะโยนลงไปให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเขาจะชอบมากเลยมะละกอ ปลาผมไม่เคยตายเลยนะครับเพราะว่า เนี่ยบางคนท่านก็ยังสงสัยว่าเอ้ย โยนพวกผักเนี่ยผลไม้พวกมะละกอพวกนี้ลงไปนะน้ำจะเน่าไหมไม่เน่านะครับไม่เน่าเลยเห็นไหมครับดูเขากินเนี่ย นั่นนะครับ กินดีมากแล้วมะละกอมีประโยชน์นะปลาแข็งแรงด้วยนะ แต่มันเยอะนะผมไม่ได้จับขึ้นมาเลยนะครับมันค่อนข้างแน่นบ่อนะครับลูกปลาก็เต็มไปหมดนะครับเพราะว่ามันไม่มีปลาช่อนหรือว่าตอนที่ ฝนตกเยอะๆน้ำมันไหลเข้ามาจากข้างนอกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามีลูกปลาช่อนลงไปมั่งหรือเปล่า นะครับเพราะว่าปล่อยทีแรกจะมีปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียนแต่ปลาตะเพียนเขาว่า เวลามันร้อนนะครับมันตายเองนะปลาตะเพียนนะคือน้ำร้อนปุ๊บเนี่ยปลาตะเพียนมันจะไม่ค่อยรอดมันก็เหลือน้อยแต่มันมีอยู่บ้างนะครับด้านล่าง แต่ปลาทับทิมผมอะเยอะนะครับแข็งแรงไม่ค่อยตายเลยเนี่ยครับมีมะละกอเป็นแขกดำนะ แขกดำผมมีแขกดำ มีฮอลแลนด์แล้วก็มีเรดเลดี้ดูครับดูกินดีมากเห็นไหม แย่งกันเลยชอบมะละกอมากครับ เห็นไหมครับ นู่น เนี่ยครับ ก็วันนี้ ก็พามาชมนะครับบ่อเลี้ยงมาธรรมชาติ ตอนแรกขุดลงไปได้เม็ดเดียวนะครับแล้วก็เจอหินนะครับหินเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยครับได้เจาะหินลงไปนะครับบ่อที่ผมอยู่ชัยนาทนะครับวังหมันอำเภอวัดสิงห์ เจาะหินลงไปถึงจะลงไปได้นะแมคโครก็ฝ่าจะเจาะลงไปได้ก็แข็งเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นหิน เป็นหินที่เห็นเนี่ยครับเนี่ยเป็นหินอย่างนี้เลยนะเป็นหินแผ่นๆต้องเจาะลงไป สัก2 เมตรนะครับถึงจะถึงด้านล่างแล้วก็เริ่มมีน้ำซึมออกมา น้ำซึมเองผมไม่ได้เติมบ่อนะครับไม่ได้เติมน้ำเลยก็เขาซึมออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆช่วงแรกที่ขุดใหม่นะซึมออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้มาเจอน้ำฝนก็เต็มบ่อ นะครับแต่ตอนนี้ฝนไม่ตกแดดร้อนๆเนี่ยเขายุบไหมยุบนะครับยุบแต่ว่า เขาไม่แห้งไปเลยเพราะว่ามันจะมีน้ำซึมออกจากตาหินมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ ยุบไปจากนี้อีกเมตรเดียวนะครับก็จะไม่เคยแห้งลงไปเกินกว่านี้นะครับปีที่แล้วเนี่ยฝนน้อยด้วยก็ ไม่ยุบลงไป เขาซึมออกมานะครับแต่ปีนี้ฝนเยอะ นะมันก็เลยท่วมขอบบนขึ้นมานะครับประมาณ30 เซน แล้วตอนนี้เริ่มยุบลงไปแล้วนะครับฝนหยุด มันอยู่หลายวันอยู่ครับ 3-4 วันแล้วก็ยุบมันยุบลงไปเองนะครับมันซึมเหมือนมันซึมออกมันเหมือนเป็นระดับน้ำนะครับเหมือนเป็นระดับน้ำถ้าข้างนอกต่ำด้านท้ายนู้นนะครับท้ายข้างนอกนู้นต่ำ นะครับน้ำตรงนี้ก็จะต่ำไปด้วยนะครับถ้าน้ำข้างนอกต่ำถ้าข้างนอกสูงท่วมข้างในก็เยอะไปด้วยมันเป็นเหมือนระดับน้ำมันซึมหากันได้นะครับ เนี่ยบ่อหินจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติได้นะครับเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าโอ้โหบ่อน้ำมันร้อนปลาจะรอดไหมก็ปรากฏว่าก็ ผมก็ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วงแรกก็ปรับเกลือ มูลขาวอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็พอใช้ได้ แรกๆเลยพอขุดบ่อเสร็จก็ปูนขาวนะครับลงไปก่อนเลย แล้วก็เกลือ ปรับน้ำ ก็เนี่ยครับพามาให้อาหารนะครับเนี่ยเขาจะทานพวกกินพวกมะละกอ เศษผักเนี่ยครับผักกาดของผักกาดขาวพวกนี้โยนลงไปเลยครับเนี่ยผมก็ให้แบบนี้ธรรมชาตินะครับวันนี้ก็พามาชมให้อาหารนะ ครับก็ไม่มีอะไรนะครับในระหว่างเดือนหนึ่งนะครับเราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเองเราก็มาเทเนี่ยบ่อแค่นี้ก็3 ขวดนะครับยาว11 เมตรนะครับแค่นั้นเองลึกก็ นะครับกว้างก็อยู่ประมาณ6 เมตร นะครับกว้างอยู่ประมาณ6 เมตรครับเราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง4 ขวดขวด 1.5 ลิตรผมใส่ขวดน้ำดื่ม 1.5 ลิตรนะครับเอามาเทแค่นั้นเอง ทุกเดือนนะครับน้ำก็ไม่เน่าหรอก ก็อยู่อย่างเงี้ยครับไม่เคยเน่าเลย นะครับนี่ปลาก็ แต่ปลามันเยอะนะจำนวนมันเยอะมันก็เลยไม่ค่อยโตนะครับตัวมันเลยไม่ค่อยใหญ่เพราะจำนวนมันเยอะ ผมไม่มีปลาช่อนแล้วก็ไม่ได้จับขึ้นมาเลย นะครับไม่ได้จับขึ้นมาทานเลยนะครับ ปัญหาคือตอนนี้ปลาเยอะมันต้องจับขึ้นมามั่งนะครับปลามันแน่นบ่อแล้วไม่ค่อยโตนะครับปลามันเยอะเกินไปพื้นที่แคบปลาเยอะนะครับ พอน้ำลงแล้วพื้นที่มันก็จะมีแค่ตรงนี้ เนี่ยครับพื้นที่จะมีแค่ตรงนี้เนี่ยน้ำจะอยู่ประมาณ11 เมตรเองยาวนะครับ โอเคครับวันนี้ก็พามาชมการให้อาหารปลามาชมวิธีการเลี้ยงของผมแบบธรรมชาตินะครับก็ สวนฝนเป็ดเกษตรปลอดสารอยู่ชัยนาทครับนะ ตำบลวังหมันอำเภอวัดสิงห์ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้ search Google Map ได้นะครับมาและมาชมแลกเปลี่ยนความรู้นะครับมาศึกษาได้นะครับแวะมานะครับมีผัก นะครับมีมะละกอปลอดสารเคมีแบบ 100% นะครับมีผักแบบปลอดสารแบบ 100% แวะมาอุดหนุนกันได้แวะมาเที่ยวมาเยี่ยมชมได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็นะครับเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ